สำหรับในเรื่องอสมการนะคะของฟังก์ชัน exponential นะคะ เราก็จะมีวิธีการทำอยู่ 2 step นะคะ step ที่ 1 เราสังเกตโจทย์นะคะ จะเป็นเครื่องหมายแบบอสมการเนาะในที่นี้ก็จะเป็นเครื่องหมายมากกว่า หรืออาจจะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าอย่างนี้นะคะ step ที่ 1 ค่ะ ให้เรามโนเครื่องหมายอสมการเหล่านี้นะคะ ให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ แปลว่าตอนที่เราทำเราก็จะมองว่าเป็นเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นเลขยกกำลังนะคะสองข้างเท่ากันอยู่แบบนี้ แล้วก็ให้ทำเหมือนเดิมเหมือนกับเราแก้สมการฟังก์ชัน exponential นั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่าเลขฐานของเขาเป็น 4 กับ 2 เนาะ เราจะต้องทำฐานให้เท่ากันนะคะ โดยที่ 4 เนี่ยก็จะมองว่ามันคือ 2 ยกกำลัง 2 ค่ะ ซึ่งตามโจทย์แล้ว พอเราเปลี่ยน 4 เป็น 2 กำลัง 2 แล้วมันก็ยังยกกำลังอีก x บวก 1 นั่นเองค่ะ แล้วก็เครื่องหมายมากกว่า 2 ยกกำลัง x บวก x ลบ 3 ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าขวามือเนี่ยเป็นเลข 2 อยู่แล้ว เราก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ พอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บนะคะ เลขยกกำลังแล้วยกกำลังอีก แบบนี้สามารถที่จะเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันได้นะคะ เราก็เลยจะได้เป็น 2 ยกกำลัง 2 วงเล็บ x บวก 1 ค่ะ มากกว่า 2 ยกกำลัง x ลบ 3 นะคะ เมื่อเราเห็นว่าเป็นเครื่องหมายเท่ากับทำเหมือนเดิม ปรากฏว่าเลขฐานตัวนี้เท่ากันแล้วนะคะ ถ้าปกติเราก็จะนำเลขชี้กำลัง 2 ตัวนี้มาจับเท่ากันเลยนะคะ แต่สำหรับในเรื่องอสมการนี้นะคะ ให้เราสังเกตตัวนี้ค่ะว่า ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า และในกรณีนี้ a คือเลขตรงฐานนะคะ มันมากกว่า 1 ถ้า a มากกว่า 1 แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เราก็จะใส่เครื่องหมายเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าเราก็จะเขียนเลยค่ะว่า m นะคะ จะน้อยกว่า n ในกรณีที่ตัวนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า a ซึ่งเป็นเลขฐานของเรา มีลักษณะ a น้อยกว่า 1 นะคะ แต่มากกว่า 0 มันจะเรียกว่าเป็นฟังก์ชันลด ซึ่งถ้าเป็นฟังก์ชันลดเครื่องหมายจะต้องเปลี่ยนกลับด้านด้วย ยกตัวอย่างเช่น กรณีนี้เป็น a ยกกำลัง m น้อยกว่า a ยกกำลัง n นะคะ ถ้าเป็นฟังก์ชันลดเราก็จะเขียนว่า m มากกว่า n นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรากลับมาดูข้อ 1 เรานะ เช็คใน step ที่ 2 ค่ะ step ที่ 2 นะคะ เราจะจับเลขชี้กำลังมานั่นเอง ซึ่งเราเห็นแล้วว่า 2 กับ 2 เท่ากันแล้ว จับชี้กำลังมาทำอะไรนะคะ มาดูค่ะ ว่าตอนนี้เขาเป็นเลข 2 แปลว่า a ของเรานะคะมากกว่า 1 เนาะ ถ้าเป็นเลข 2 a มากกว่า 1 แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าเช่นนั้นแล้วเลขชี้กำลังของเรา พอเราจับมาแล้วเครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ เราก็เลยเขียนว่าจะได้ค่ะ 2 วงเล็บ x มาก x บวก 1 นะคะ มากกว่า x ลบ 3 เหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าเป็นอสมการปกติแล้ว ซึ่งมี x อยู่2ข้าง เราก็เลยจำเป็นต้องเอาวงเล็บตัวนี้ออกนะคะ ก็เลยคูณเข้าไปค่ะ ก็เลยจะกลายเป็น 2x นะคะ บวกกับตัวนี้ 2 บวก 1 ก็เป็น 2 นะคะ เครื่องหมายเป็นมากกว่า x ลบ 3 นะคะ พอถึงขั้นตอนนี้เห็นแล้วแหละ ตอนนี้ย้ายตัวนี้มาด้วยกันอยู่ฝั่งเดียวกันได้แล้ว กลายเป็น 2x ลบ x ค่ะ แล้วก็เจ้าตัวบวก 2 ฝั่งซ้ายมือควรจะต้องย้ายไปอยู่กับตัวเลขด้วยกันเนาะ จากลบก็ต้องกลายเป็น จากบวกต้องกลายเป็นลบนะคะ ขวามือจึงได้เป็นลบ 3 ลบ 2 ค่ะ บรรทัดต่อไป x จึงได้มากกว่าลบ 5 นั่นเองค่ะ และข้อสำคัญของการแก้อสมการ พอเราจับเลขชี้กำลังมาได้คำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องเลยนะ บังคับนะ ต้องวาดเส้นจำนวนทุกครั้งทุกข้อเลย เสร็จแล้วพอเราวาดเส้นจำนวนเสร็จให้เช็คช่วง เดี๋ยวจะมาพาดูนะว่าเช็คช่วงทำยังไงนะคะ ละขั้นตอนนี้เราก็เลยขีดเส้นจำนวนออกมาค่ะ แล้วก็ใส่ตัวเลขที่เราได้เนาะ คือเลขลบ 5 ค่ะ ถ้าเราอ่านตัวนี้นะคะเป็น x มากกว่า ถ้าเจอมากกว่ามากกว่าต้องต่อฝั่งซ้ายขีดมาทางนี้เลยนะคะ อ๋อขอโทษนะคะ x มากกว่าเนอะ มากกว่าอ่านว่า x มากกว่า มากกว่าต้องฝั่งขวานะคะ ฝั่งขวาคือฝั่งนี้ขีดมาฝั่งนี้นะคะ คราวนี้ก่อนที่เราจะตอบค่ะ ในเรื่องอสมการ เราจะต้องตรวจคำตอบ คำว่าตรวจคำตอบหมายความว่าคำตอบของเราคือฝั่งที่เราขีดมา ก็หมายความว่าเลขอะไรก็ได้นะ ที่มากกว่าเลขลบ 5 งั้นแปลว่าฝั่งนี้เป็นเลข 0 เลข 1 เลข 2 ไปเรื่อยๆได้หมดเลยนะคะ เราจะทำการเช็คช่วงนะคะ ก็คือการเช็คว่าช่วงที่เราเขียนเนี่ยมันเป็นคำตอบจริงๆหรือเปล่า เราก็เลยเอาเลขอะไรก็ได้นะที่เป็นคำตอบยกตัวอย่างในข้อนี้ ครูจะลองเอาเลข 0 นะ ไปลองแทนในโจทย์ดู ถ้าเอาเลข 0 ซึ่งเราหยิบมาจากฝั่งที่ถูกต้องไปแทนแล้วปรากฏว่ามันจริง เราก็ตอบได้เลยนะคะ เราก็ตอบได้เลยว่าเป็นช่วงนี้นั่นแหละ แต่ถ้าสมมติว่าเราหยิบช่วงแล้วเอาไปแทน ปรากฏว่ามันเท็จนะ แทนแล้วมันผิด แสดงว่าเราต้องมีขั้นตอนไหนในเนี้ยที่เราผิดพลาดแน่นอน เราจะต้องกลับเนาะจากเดิมที่ขีดมาทางขวาก็กลับไปตอบข้างซ้ายแทนนั่นเอง โอเค ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะลองฝึกเช็คแบบง่ายๆให้ดูเลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าเลข0อยู่ทางขวาเนาะ เราก็เลยทำการเช็คค่ะ เราเอาเลข0ไปแทนเนาะ ก็จะได้เป็น4กำลัง0บวก1มากกว่า2กำลัง0ลบ3แล้วก็ไม่ต้องย้ายข้างนะคะ คิดคำตอบเลย ซ้ายมือคือ4กำลัง1ขวามือก็คือ2กำลังลบ3 4กำลัง1คือ4ค่ะ มากกว่าเศษ1ส่วน2กำลัง3แน่ๆอยู่แล้ว เพราะตัวนี้คือ1ส่วน8เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นจริง เป็นจริงแสดงว่าเราสามารถจะตอบได้เลยค่ะ ว่า คำตอบของเราก็คือตั้งแต่ลบ5นะคะ เป็นโปร่งก็คือ เป็นเครื่องหมายปีกกาแบบวงเล็บธรรมดาค่ะ ไปจนถึงลูกศรตัวนี้ก็คือใส่ infinity นั่นเอง อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะ แอบบอกใบ้ให้นิดนึงว่าในการทำเนี่ย ถ้าหลายๆคนดูตรงนี้ไม่เก่งว่า เอ๊ะ มันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด ครูก็แนะนำว่าให้เราจับเลขชี้มาเนาะ แล้วก็เครื่องหมายตรงนี้ ถ้าไม่มั่นใจก็ใส่ไปก่อนค่ะ และสุดท้ายมาพอทำถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เราขีดเส้นจำนวนแล้ว ให้เราใช้วิธีการเช็คช่วงแบบนี้แหละ เพื่อจะดูว่ามันขีดไปข้างไหนกันแน่ อย่างเช่นถ้าข้อนี้เราขีดไปทางขวา เราเช็คเลข0แล้วโอเคเป็นจริงก็ตอบได้เลย แต่สมมุติว่า ขั้นตอนนี้ เฮ้ย เราทำผิดอะ เราทำมาเป็นขีดฝั่งซ้ายมือ เราจะสังเกตว่าพอเราเช็คโดยการเอาเลขตรงนี้ที่มันน้อยกว่าลบ5ไปใส่ในเนี้ย ออกมาแล้วมันจะต้องผิดแน่ๆ ถ้ามันผิดแน่ๆ นักเรียนก็ไม่ควรที่จะขีดว่าตอบไปฝั่งนี้ถูกไหม เราก็ควรจะขีดตอบกลับมาฝั่งนี้ และเพื่อความชัวร์ เราก็ลองหยิบเอาตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะ ฝั่งขวามือเนี่ยไปแทน เพื่อตรวจว่ามันจริงหรือเปล่านะคะ โอเค เรามาดูตัวอย่างข้อที่2ค่ะ เรามาดูว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงนะคะ สเต็ปเหมือนเดิมค่ะ สเต็ปที่1ให้มโนเครื่องหมายอสมการ ในที่นี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ก็มโนว่ามันคือเท่ากับแหละ ทำเหมือนเดิม จะเห็นว่าฐานเนี่ยยังไม่เท่ากันเลย งั้นเราก็เลยทำการทำให้ฐานเท่ากันค่ะ ฝั่งซ้ายมือสังเกตว่ามันเป็น1ส่วน2อยู่แล้ว ทำให้น้อยกว่านี้ไม่ได้แหละ ก็ลอกไปเหมือนเดิมค่ะ แต่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็น1ส่วน16เนาะ ก็คิดค่ะ เอ๊ะ 16 ก็คือ2ยกกำลังอะไร 2กำลังอะไรคะ 2ยกกำลัง4นะคะ แล้วก็ยกกำลัง3อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะเห็นว่า มันควรจะทำเป็น1ส่วน2เหมือนกัน งั้นเลข4ตัวนี้เกะกะจังเลย ดึงขึ้นไปค่ะ เราก็เลยจะได้ฝั่งซ้ายเป็นเศษ1ส่วน2ยกกำลัง 2x ค่ะ น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ยกกำลัง4ใช่ไหม ดึงขึ้นไปแล้วมันก็เดิมทีแล้วมียกกำลัง3อีกรอบหนึ่ง คำถามต่อมาเจ้าตัวนี้แล้วเราดึงขึ้นไปมันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าไม่มั่นใจลองใช้สมบัติเลขยกกำลังค่ะ กำลัง4ทั้งหมดแบบนี้แจกบนแจกล่างใช่ไหม ก็จะได้1กำลัง4กับ2กำลัง4 1กำลัง4มีค่าเป็น1ส่วน2กำลัง4เอ๊ะ เหมือนเดิมหรือยังคะ เหมือนเดิมแล้วนะ แสดงว่าเราสามารถที่จะดึงเลข 4 ขึ้นไปข้างบนทั้งหมดแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เกือบเหมือนแล้วแหละ มันเป็น1ส่วน2และซ้ายมือนะคะ แต่ฝั่งขวามือเนี่ย มันยังมีเลขยกกำลังซ้อนกันอยู่เลย เหมือนเดิมค่ะ กำลังแล้วก็ไปกำลังอีกนะ เลขชี้กำลังสามารถคูณกันได้เนาะ 4 3 12 นั่นเองค่ะ เอาล่ะ เรามาแอบดูแล้วแหละ ตอนนี้ฐานเหมือนกันแล้วนะคะ เราก็เลยจะสามารถไปทำสเต็ปที่2ค่ะ พอฐานเหมือนกันปุ๊บ จับเลขชี้กำลังมาค่ะ มาทำอะไรล่ะทีนี้ ฐานเหมือนกันแล้วต้องมาดูค่ะ ฐาน a ของเราสองข้างเลยเป็น1ส่วน2แสดงว่า a ของเราตรงนี้1ส่วน2มันน้อยกว่า1ถูกไหม แต่มากกว่า0แสดงว่าเป็นฟังก์ชันลด เครื่องหมายต้องกลับด้าน เราก็เลยเขียนว่าจะได้ค่ะ แล้วก็ใส่ตัวนี้มาเป็น 2x แล้วฝั่งขวามือเป็น 12 แต่เครื่องหมายต้องกลับด้านเนาะ เพราะว่าเขาเป็นฟังก์ชันลดเนาะ กลับด้านจากน้อยกว่าเป็นมากกว่า แก้เหมือนเดิม x ก็เลยได้มากกว่า เท่าไหร่คะ เลข 2 คูณอยู่เอาไปหารเนาะ ก็จะได้เป็น 12 ส่วน 2 เท่ากับ 6 ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปขีดเส้นจำนวนเหมือนเดิม สเต็ปที่ 2 ของเราต้องวาดเส้นจำนวนค่ะ ใส่เลข 6 ค่ะ อ่านว่า x มากกว่านะ x มากกว่าก็ต้องขีดไปทางขวาเสมอนะ ถ้าน้อยกว่าไปทางซ้าย โอเคค่ะ ขีดไปทางขวาแสดงว่าข้อนี้ตอบอะไร ข้อนี้ก็จะตอบว่า 6 จนถึง infinity นั่นเอง แต่ค่ะ อย่าเพิ่งมั่นใจว่าคำตอบเราถูกนะคะ บางคนก็จะสับสนเครื่องหมาย เอ๊ะ ฉันกลับหรือเปล่าหรือไม่กลับ แนะนำเหมือนเดิมค่ะ น้องลองเอาเลขตัวนี้ไปเช็คคำตอบดูนะคะ คราวนี้พี่อยากจะลองเช็คอีกแบบหนึ่งได้ไหมจะเห็นว่าเลข0เนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายมือใช่ไหม ซึ่ง0เนี่ยเอาไปแทนแล้วมันจะต้องผิดนะคะ เพราะว่าเลข0ไม่ใช่คำตอบ ถ้าเอาเลข0ไปแทนแล้วผิด ก็จะตอบตรงนี้ใช่เลยนะคะเราลองดูค่ะ คราวนี้เราลองเช็คฝั่งนี้ดูบ้างนะคะ เราลองเช็คฝั่งนี้ดูบ้าง เอา x เท่ากับ0ไปแทนนะคะ เช็คแล้วมันจะต้องผิดนะ แปลว่าคำตอบตัวนี้ใช้ได้แบบนี้นะ เราก็เลยเอาเลข0ไปแทนทำไมพี่เอาเลข0ไปแทน เดี๋ยวเราลองดูค่ะว่ามันจะคิดเลขง่ายเนาะ2คูณ x ก็คือ2คูณ0นะคะ ขวามือคือแบบนี้ เศษ1ส่วน16 ยกกำลัง3 ตัวนี้คูณกันได้0แน่นอนถูกไหม แล้วเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง0เนี่ย เขาก็จะได้อะไรเสมอเลย อะไรก็ตามยกกำลัง0ได้1เสมอ 1 น้อยกว่าเศษ1ส่วน16ยกกำลัง3เฮ้ย พอเราคูณตัวนี้เข้ามาเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 1กำลัง3ซึ่งก็คือ1ถูกไหม ข้างล่างคือ16กำลัง3เราจะเห็นแล้วว่าเลขที่เป็นเศษส่วน1ส่วนเลขเยอะๆ1ส่วนเลขเยอะๆ เช่น1ส่วน1ล้าน มันก็คือประมาณ 0.0000 ไปเรื่อยๆ 1 ใช่ไหม แล้วมันบอกว่า1เนี่ยน้อยกว่า เห็นไหม อันนี้พี่กำลังจินตนาการว่าเลขข้างล่างมันเยอะมากนะคะ มันก็จะประมาณว่าเป็น 0 จุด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 อยู่อย่างนี้นะคะ ซึ่ง1เนี่ยมันน้อยกว่า 0.0 จุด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 ไหม ก็ไม่จริงถูกไหม เพราะว่ามันจริงๆมันต้องเป็นเครื่องหมายมากกว่า ซึ่งเราเช็คแล้วเมื่อ x เท่ากับ0แล้วเป็นเท็จ แสดงว่าคำตอบนี้ใช้ได้นะคะ พี่เลือกที่จะแทนฝั่งซ้ายเพราะเห็นว่าเลข0แทนแล้วมันจะง่ายไงนะคะ ถ้าใครเพื่อความมั่นใจเช็คเลขนี้ได้ค่ะ เราเอาเลขฝั่งนี้ไปอาจจะแบบเอาเลขเยอะๆก็ได้นะ เช่นเป็นเลข10อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแทนเป็น2คูณ10ใช่ไหม ก็จะได้เป็น20แบบนี้นะคะ ลองแทนดู เราก็จะเห็นว่าเศษส่วน2ตัวนี้เป็นจริงถูกไหม โอเคค่ะ ฝากทำการบ้านหน้านี้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับนะคะ กรณีที่เป็นฟังก์ชันเพิ่ม เครื่องหมายก็จะเป็นมากกว่าเท่ากับเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นฟังก์ชันลดนะคะ ก็จะกลับข้างเป็นน้อยกว่าเท่ากับแบบนี้ โอเคนะคะ ฝากทำการบ้านหน้านี้จ้า